เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาที่เป้ารถสวยๆราคาเบาๆคุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Honda Jazz ครับปี 2006 สวยๆเลย เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลเล่มเอกสารครบ ภาษี 69 เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่นสีสันโดยรวมมันก็ยังสวยเงางามมีด้านบนที่เป็นแดกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างครับแต่โดยรวมแล้วยังโอเคยังสวยนะครับ ยังสวย หน้าหลังเดิมๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่น ไม่เคยติดแก๊สครับรถไม่ขยับ เดิมๆโรงงานครับ กับราคาเพียง 62,000 บาท ไปขับใช้งานขับเที่ยวกับเดินทางไกลได้สบายรถราคาหลักหมื่นยังสวย พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ